เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคัน นะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับอุดรรถบ้านครับ วันนี้นะครับ เราภูมิใจเสนอนะครับ ยุโรปนะครับ สายยุโรปไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับผม นะฮะ กับรถยนต์รุ่นนี้ครับ เป็นรถยนต์ในฝันของใครอีกหลายๆคนนะครับ เห็นรุ่นนี้แล้วคิดถึงคุณพ่อผมนะฮะ <laughs> เวลาผมเด็กๆนะฮะนั่งรถไปตามท้องถนนนะฮะคุณพ่อชี้ให้ดูประจำเลยนะครับแล้วรุ่นนี้ครับว่าท่านอยากได้เป็นเจ้าของสักวันหนึ่งนะฮะ นะครับผมนะฮะ โอเคฮะ รถยนต์รุ่นนี้นะครับผมนะฮะ Mercedes-Benz นะครับ E 220 นะครับ E Class นะครับ E 220 นะครับปี 1995 นะครับผมนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นโค้ด C แท้ๆนะครับสำหรับผู้ที่เล่นเบนซ์แล้วนะครับ จะรู้เลยนะครับว่าโค้ด C เนี่ย ก็คือเขาจะเรียกว่าชื่อเล่นก็คือ E หน้านะฮะ E นำหน้าตัวเลข 220 นะครับ เครื่องยนต์ 2,200 cc นะครับผม ระวังนะฮะระวังจะเจอรถยนต์พวกโค้ด B นะครับ ที่เป็นปี 93 ลงไปนะฮะ แล้ว มาดัดแปลงนะฮะ เปลี่ยนให้เป็น E หน้านะครับซึ่งเยอะนะฮะมีเยอะนะแต่คันนี้ไม่ต้องห่วงครับ นะฮะ เป็นโค้ด C นะฮะ E 220 แท้ๆนะครับ ปี 95 นี่เป็นปีสุดท้ายของรุ่นเลยนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะฮะโฉมถัดไปก็เป็นโฉมไฟตากลมนะครับผม นะฮะ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับรถบ้านนะครับ พี่ชายที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของรถนะฮะ เป็นเจ้าของกิจการนะครับอยู่อำเภอวังจันทร์นะฮะจังหวัดระยองนะครับผม นะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะว่ารถวิ่งใกล้ทะเลใกล้น้ำเค็มหรือเปล่านะครับ อำเภอวังจันทร์นี่ห่างจากทะเล 50-60 โลนะครับผมนะฮะ ล้อแม็กนะครับผม Lorinser ขอบ 18 เลยนะครับ นะฮะ แม็ก Lorinser ขอบ 18 นะฮะ ยางสวยๆนะครับปี 2018 นะครับนะฮะ ใช้ได้อีกยาวๆเลย เช่นเดิมนะครับอุดรรถบ้านเรานะครับการันตีสภาพไม่มีชน 100% นะครับ นะฮะตัวถังเดิมๆบางๆ ไม่มีชนอย่างแน่นอนนะฮะ สีสันสวยงามนะฮะอยู่ในระดับ 90% ขึ้นไปเลยนะครับสี ผมว่าน่าจะราวๆ 95% เลยนะครับผมนะฮะ โอเคครับผม ไปดูกันต่อเลยครับ กุญแจรีโมทมาพร้อมเลยนะครับ สตาร์ทกันเลยครับ ชึ่งเดียวติดนะฮะ ไม่มีลากยาวไม่มีจาม นะฮะ ชึ่งเดียวติดเลยนะครับ แอร์นะครับเป็นแอร์ปุ่มนะครับ ตัวนี้เป็นตัวประกอบนอกนะครับ เป็นปุ่มกดนะฮะ speed 2เลยนะ แอร์เท้า ภายในนะครับ ยังถือว่าสวยสดอยู่เลยนะครับผมสำหรับรถยนต์ปีนี้นะฮะ อายุขนาดนี้แล้วนะครับ เครื่องเสียงนะครับ มีแอมมี power amp มีซับนะฮะอยู่ท้ายรถด้วยนะครับ นะฮะ แผงคอนโซลนะครับ สวยนะครับ แอร์แบ็กคู่นะฮะ เบรก ABS นะครับพวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับ เข็มนะฮะมาตรวัดทุกอย่างนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผม นะฮะ สภาพภายในนะฮะ แผงประตูลำโพงเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ปรับได้นะครับ เบาะ หนังสวยเลยครับผม นะฮะเจ้าของดูแลมาดีมากๆเลยนะฮะ ดูแบบชัดๆเลยนะครับผม นะฮะ สวยเลยทีเดียวนะครับ ดูมุมอื่นกันต่อเลยครับ ดูกันต่อหลายๆมุมเลยนะครับ อาจจะต้องลดกระจกลงนิดนึงนะฮะจะได้เห็นชัดๆนะฮะ เบาะคู่หน้านะครับ จะลองปรับนะฮะนี่ ปรับ ตรงนี้นะฮะ เบาะใช้งานได้นะฮะ ไฟฟ้าปรับได้นะครับผม เบาะหลังสวยมากๆเลยครับนะฮะ ภายในครับผม นะฮะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ สภาพ ภายในน่าใช้เลยทีเดียวนะครับ ลดราคาแค่แสนกว่าบาทนะฮะ ถูกกว่าซื้อ Vios อีกนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ เบาะเบอร์นะฮะปรับได้ครับผม นะฮะ เดี๋ยวมาดู นี่นะฮะตัวนี้จะปรับ พับหมอนด้านหลังนะฮะ ดูเลยนะครับผมจะกดนะฮะ หมอนยังเด้งอยู่เลยนะครับนะฮะ แล้วก็ปุ่มนี้นะครับผมนะฮะ นี่นะฮะ คืออะไรฮะม่าน หลังใช้ได้นะครับ สมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ นะฮะ โอ้นะฮะ ใช้ได้ปกติเลยครับผม โอเคครับ ไปดูห้องท้ายห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ นะครับ ท้ายเทยสวยนะครับ อุปกรณ์ฉุกเฉินยังอยู่เลยนะครับ มี sub bass นะครับ subwoofer power amp นะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะ เครื่องเสียงก็ฟังได้ดีเลยนะครับ ไม่อายใครเลยนะครับผมนะฮะ ดูเลยครับผม ไม่มีชน 100% นะครับหน้าหลังเดิมๆนะครับยางอะไหล่นะฮะ โอ้เป็นแม็กขอบ18ด้วยนะฮะยางอะไหล่พร้อมเลยนะฮะ เป็นล้อแม็กขอบ18เลยนะครับผมนะฮะ สวยแน่นอนนะครับ ไม่มีชนนะครับเราการันตีได้นะครับ ภาษีนะครับปีหน้าเลยนะครับปี64นะครับผม ไม่ต้องกังวลนะฮะ เอกสารพร้อมโอนผสมภาษี ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ 2,200 ซีซีนะครับผม นะฮะ เครื่องเดิมๆจากห้างเลยนะฮะ ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับรถคันนี้เครื่องเดิมๆครับผม ยังฟิตๆอยู่เลยนะฮะ หม้อน้ำนะฮะ ทำมาใหม่ๆเลยนะครับยังเห็นวันที่อยู่เลยฮะ ระบบความร้อนเดินทางไกลสบายมากนะฮะ ไม่มีชน 100% นะครับ ทุกซอกทุกมุมนะฮะ สติ๊กเกอร์เพจครบเลยนะครับ ดูได้เลยครับนะฮะ โค้ด C นะครับ ดูตำแหน่งนี้นะฮะโค้ด C นี่ตัว C นะฮะ เป็นโค้ด C อย่างแน่นอนนะครับ นะฮะ เลขตัวถังบอกได้ทุกอย่างนะครับ เครื่องเดินนิ่งเงียบนะฮะ สวยงามนะครับ รับประกันสภาพครับถ้ามีชนรับคืนนะฮะ รถสวยเครื่องเกียร์ดีนะครับ เดินนิ่งๆนะครับผมนะฮะ รถคันนี้ขายแค่แสนกว่าบาทนะครับไม่น่าเชื่อ จากรถระดับ3 ล้านนะครับ นะฮะ เป็นตัวประกอบนอกด้วยนะครับ คันนี้นะฮะแอร์เป็นแบบกดปุ่มนะฮะตัวนี้ประกอบนอกนะครับไม่ใช่ประกอบธนบุรีนะฮะ ถ้าเป็นตัวธนบุรีแอร์จะเป็นแบบถ้วยเป็นลูกบิดนะฮะ คันนี้ประกอบนอกแท้ๆเลยนะครับ สวยงามพร้อมใช้นะฮะไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวนะครับ ขับขี่ดีแอร์เย็นนะครับผม นะฮะ มีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ ท่านใดสนใจโทรมาคุยกันได้นะครับ ลดราคาแสนกว่าบาทนะฮะไม่ถึง150,000นะฮะ โอ้ยถูกมากๆฮะสำหรับรถยนต์สภาพนี้ ท่านใดอยากมีเบนซ์นะฮะ ไว้ขับขี่สักคันอ้อแล้วความประหยัดนะฮะอัตราสิ้นเปลืองนะครับ ขับมาจากวังจันทร์มาถึงอุดรเนี่ยประมาณเกือบเกือบ600 โลนะครับ นะฮะ เติมไป1,500นี่ยังเหลือติดถังเลยนะครับขอบอกนะครับ นะฮะ ไม่กินอย่างที่คิดนะครับ ขับทางไกลดีนุ่มนวลมากๆเลยครับผมช่วงลงช่วงล่างสมบูรณ์นะครับ นะฮะ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับท่านใดสนใจติดต่อได้เลยครับ สวัสดีครับผม
ติดตามมาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ติดต่อมาที่หมายเลขนี้นะฮะหรือว่าจะค้นหาด้วย ID Line ก็หมายเลขนี้นะครับ หรือจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะครับ พิมพ์ตามนี้ค้นหาได้เลยครับอุดรยูเซตคาครับผม